ครับสวัสดีครับชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครับผม วันนี้แอดได้มีโอกาสเดินทางมาหาปู่เยี่ยมนะผู้ชมปู่เยี่ยมนักคำนวณอันดับหนึ่งของอำเภอเพ็ญนะผู้ชม อ่ามาดู นี่ที่สถานที่ที่จะเดินทางไปหาสำนักปู่เยี่ยมนะผู้ชม สำนักปู่เยี่ยมเขาอยู่ในที่นอกพี่น้องบ้านนี่ อ่าถ้าเป็นฝนตกมานี่ลำบากนี่นี่ สำนักปู่เยี่ยมนี่โอ้อยู่ด้านในหมดตัวนี่ เอามาเบิ่งกันพี่น้องชม ตามหาปู่เยี่ยมกันจน เหงื่อไหลไคลย้อยเลยพี่น้องชมเฮียหน่อยเฮียยางหมดละส่วนสิมาหอดปู่เยี่ยมกันนะตามแบบมาให้เลยครับผม นี่เดินทางมาหาสำนักปู่เยี่ยมที่จะมาขอแนวทาง อ่าของปู่เยี่ยมกันครับผม ได้ยินข่าวว่าซื้อถือ กันจังไดเฮ็ดกะ เดี๋ยวมาสอบถามกันเบิ่งพี่น้องชม นี่ครับสำนักปู่เยี่ยมนะคะ เบิ่งเห็นว่าครับผมมีกลางร่ม โอ้ปู่เยี่ยมมาอยู่ที่ตัวท่านเนาะสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับปู่เยี่ยมครับผม
สวัสดีครับผม
เอ้าย้ายสำนักจากพุทธมาน้ำท่วมบ่สำนัก
<laughs>
<laughs>
อันนี้สตูดิโอไหมครับ
เอาสตูดิโอใหม่
ครับผมสวัสดีคร้
โอ สวัสดีคัรับผมโอ้มีหมวกกุกกี้
บ
อ่าสงสัยเป็นอนุรักษ์ไปนี่เนาะ มันบ่เนี่ยอนุรักษ์ไปหลายๆอัน
ไอ้หมวกเนี่ย
อ่า
โอ้สำหรับใส่ท้ายทำครับผม
บัวโอ
เพ้ราะมันจื้อคลิปอะไรต้องจื้อที่หมวกครับ
ครับผม บัวโอ้
คลิปนี้ใส่หมวกไว้นี่คลิปนี้ใส่ไว้นี่คลิปนี้ใส่ไว้นี่ต้องจื้อที่หมวก
ครับผมโอ้ครับผม
เออ
อ่ะย้ายสำนักขึ้นมาอยู่พี่ย้ายขึ้นมาอยู่พี่ก็หลังจากอยู่พุ่นมันอ่าอยู่ห้องไกลๆเห็นริบๆเลยพี่น้องน้ำมันท่วม
อะ อ่าถ้าคุณกำลังสั่งกันสตูดิโอไหมอีก
โอ้กำลังสร้าง
เออ
บัดนี้ได้ย้ายขึ้นมาอยู่นี่ชั่วคราวซะก่อนบ่
อันนี้ก็เป็นสตูดิโอชั่วคราวครับผม
อืม
ก็ที่สร้างไปเรื่อยๆสองสามหม่อง
ครับผม
เขาบรรยากาศดี
ครับผม
เออ
อ่ะบัด
ถ่ายทำอยู่นี่ละเออ
โอ้บัดนี้ได้ยินข่าวว่า เอ้า ปู่เยี่ยมนี่โชคดีบ่นึงอะน่ะ
โอ้ยถืออยู่ได้หรอครับผมห้าสาม
ถือกอยู่หั่นบ่ โอ
เลขล่าง้
ปู่เยี่ยมคำนวณได้ห้าสาม
ก็คำนวณได้ห้าสองแล้วก็ยับขึ้นตัวนึงยับลงตัวนึงก็ห้าหนึ่งห้าสองห้าสาม
โอ้ ให้ให้มาเต็มเต็มห้าสอง
ห้าหนึ่งห้าสอง
ตัวตรง บัดนี้ขึ้นแต้มลงแต้มก็ห้าสามกับห้าหนึ่ง
เออ
มันก็ได้ถือห้าสาม
เออ
เอางวดนี้ปู่เยี่ยมที่เฮ็ดตัวใดเอามาติดตามกันครับผม ว่าปู่เยี่ยมเนาะปู่เยี่ยมจะให้ตัวใดกันงวดนี้งวดประจำที่หนึ่งเนาะปู่เยี่ยมเนาะ
อ่ะสูตรเลขล่างเนาะ
วันที่หนึ่งสิงหาครับผมอ่ะครับผม อ่ะครับผมเบิ่งกันต่อครับพี่น้องปู่เยี่ยมเพิ่นจะให้ตัวใดกันหาครับผม
สูตรวิ่งล่างอ่ะทบทวนให้ดูนะครับเห็นปะ
กับแสง ครับ ชัดเจนกันครับชัดเจนกัน
อ่ะตั้งแต่งวดมิถุนามาเด้อแต่งวดอื่น งวดอื่นมานี่บ่บ่ได้เขียนลง แต่ว่าถือมาตลอดนี่สี่งวดนี่
ครับผม
อ่าเบิ้ง อ่างวดนี้หนึ่งสคหกห้าวิ่งที่ห้ากับเจ็ด
ครับผม
งวดนี้เด้อ
วันนี้วิ่งที่หากับเจ็ด
นี่ห้ากับเจ็ดเห็นบ่
ครับผม
ห้ากับเจ็ด
โอ้นั่นทีที่ที่เฮ็ดเขามา
อันนี้งวดก้อนสถิติก้อนนี่
ครับผม
อ่าสิบหกมิยอหกห้าวิ่งที่สองกับแปดออกเก้าสอง
ครับผม
สิบหกกรกฎาหกห้าวิ่งที่สี่กับหนึ่งออกหกหนึ่ง
ครับผม
งวดที่ออกล่าสุดว่าหันเนาะสิบหกกคหกห้า
ให้วิ่งสามกับแปด
วิ่งสามกับแปด
เข้าที่สาม
ออก ออกห้าสาม
ครับผม
เลขวิ่งมันถึกเด้
ครับผม
ตัวประกบก็ออกถึก อ่างวดนี้ หนึ่งสคหกห้าวิ่งที่ห้ากับเจ็ด
ครับผมวิ่งห้ากับเจ็ด
อ่าอ่าตัวไหนสิมางวดนี้
อ่ะบัดนี้ใช่ผู้เยี่ยม เขียนให้ใส่กระดาษให้ชัดเจนได้พี่น้องท่านผู้ชม
อ่า วิ่งห้ากับเจ็ด สูตรเลขล่าง หนึ่งสคหกห้า
อันนี้สูตรเรียกล่างมาปู่เยี่ยม สูตรล่างอย่างเดียวมันบ่
ครับสูตรจับล่าง
อ่าจับล่างอย่างเดียว
แต่ว่าเลขวิ่งนี่ มีที่มาที่ไป
ครับผม
สูตรเลขล่างนี่ถือส่งมาอีกอย่างวังนึงอีก
โอ้ส่งมาจากหนึ่งบ่ได้มาจากคำนวณหม้องเดียวกันบ่นี่
บ่จากคำนวณเดียวกัน เขาก็รับรองว่าเข้าตลอดเทือน
ครับผมโอ้เขาตลอดคือกัน
เออก็ติดตามมาเข้าของเขาอีเลีย
ครับผม
เออจากเซียนนิรนามจาก
โอ
ทั้งบางกอกก็ล่ะ
้ ครับจากชนะน้ำทั้งบางกอกพุ่นน่ะ
เออให้มา
ทั้งข้างในพุ่นน่ะ
เออให้มาห้ากับเจ็ด
ครับผมหากับเจ็ด
เออ
บัดนี้หาหากับเจ็ดบัดนี้ปู่เยี่ยมสิมาจับคู่ใส่ให้เห็นบ่บัดนี้
สิมาจับคู่ซะให้ว่าห้ากับเจ็ดสิมาอย่าง
ครับ เอามาเบิ่งกันครับพี่น้องผู้ชมปู่เยี่ยม อ่าทั้งข้างในส่งมา ให้วิ่งห้ากับเจ็ด อ่ะของของล่างมันบ่
วิ่งห้ากับเจ็ดของล่าง
กับล่างอย่างเดียวพี่น้องผู้ชมมาเบิ่งกันเด้อพี่น้องอ่ะเขามาเบิ่งกันเขามาแล้วเริ่มกดไลค์กดแชร์ให้ทางช่องเลยนะครับผม อ่ะมาดูกันครับผม
ห้ากับเจ็ด เขาก็เอาคำนวณหาสามนี่ละออกมาเนี่ยห้าสามอ่า
ครับ ครับผม
นำสามนี่มาคำนวณ สามสี่ห้า หกเจ็ดแปด เก้าศูนย์หนึ่ง เอาตั้งตัวนี้ ตั้งหลักสาม ห้ากับเจ็ดเขาก็มา mark เลขห้ากับเลขเจ็ดไว้บาทนี่ mark ตำแหน่งห้ากับเจ็ดไว้
ครับโอ้ตั้ง หากับสามนี่ ห้ากับสามนี่ตั้งสามเลยมาสาม
อ่าตั้งสามไล่ไปเลยสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่ง
ครับผม ไล่ไล่ลงมาทีมเราเปรียม
ครับไล่ลงมาเลย
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่ง
อ่า อ่าเฮา
บัดนี้ ปู่เยี่ยมเอาเบิ่งปู่เยี่ยมไปที่จับคู่ให้พี่น้องผู้ชม
เฮากับว่ามาร์กหากับเจ็ดไว้บาท
ครับโอ
มาร์ก้ตำแหน่งกันไว้อันนี้ครับเพราะว่าวิ่งมาหากับเจ็ดเด้
มักหากับเจ็ดไว้ แสดงว่า เจ็ดนี่ช่วงกลางนี่เป็นตัวเด่นมันวะ อ่าหากับเจ็ดนี่สองมากสองตัวด้วย
ครับ
เอาบัดนี้
จับคู่
ครับผม
จับคู่เรียกล่างนี่จับง่ายดิ
ครับผม
เพราะว่ามันบ่มีสามตัว
โอ้นี่สองตัวนี่จับง่ายเนาะพี่ยัง
มันมีแต่สองตัวจับใส่กันไปเลย
ครับผม
อ่าเก้าเจ็ดเจ็ดเก้า ตัวแรกเลย
ครับห้าเจ็ดเจ็ดเก้า
อืม
เอ๊ะห้าเจ็ดเจ็ดเก้านี่จับ
จับคู่
จับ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 แล้วนี่บ่พี่ยัง
จับเจ็ดนี่นี่จับมาใส่เก้านี่เห็นไหม้
ครับ โอ ครับผม
เจ็ดเก้าเก้าเจ็ด
อ่ะเบิ่งกันไปเรื่อยพี่น้อง
อ่า
จับคู่ห้าเจ็ด เอ้ยเก้าเจ็ดนะพี่น้องผู้ชม
เจ็ดเก้าเออ เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ด เจ็ดสามสามเจ็ด
ครับผม กลับไปพร้อมมาผู้เยี่ยมเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ด
ครับผม อืม
โอ้แสดงว่าเป็นตัวกลับพร้อม
เป็นตัวกลับกลับไปพร้อม
ครับผม เจ็ดสาม สามเจ็ด
อืม
นะครับผม
บานี้ถ้าหลักห้ามา
ครับ หลักห้ามา
จะมาที่ห้าเก้าเก้าห้า
ครับผมห้าเก้า เก้าห้า ครับผม
ห้าหกหกห้า
อืม
ห้าแปดแปดห้า
ครับผม
อ่ะเรียกล่างยังสิมาหลายตัวแถวบ้าน
ครับผม
มันจักโตอยู่นี่
มันหลายๆตรงที่ ไม่ใช่ที่ให้เหลือหน่อยลงบาทนี่ที่ก็สิใช้ทุนหลายแต่พี่น้อง
อ้าวมันมันก็มีวิธีคัดอยู่แหละครับผม
โอ้ต้องคัดออกเองกำลังผู้เยี่ยม
ต้องคัดออกอีก อืม
ครับเอามาเบิ่งกันพี่น้องมาจับตาเบิ่งกันพี่น้องปู่เยี่ยมจะคัดเหลือกี่หางกี่คู่ อ่าสำหรับล่างอย่างเดียวเด้อพี่น้องล่างอย่างเดียว
อ่ะถ้าเลขมานะฮะ
ครับผม
ตัวที่สำคัญมีเก้าห้า
ครับผม
แปดห้า
เก้าห้ากับแปดห้า
อ่า เก้าเจ็ด
ครับผมเก้าเจ็ด
กับสามเจ็ด
เหลืออยู่สี่คู่
เหลืออยู่สี่คู่นะ
อ่ะตัวนั้นเป็นตัวร่องเอ็ดเราเอฟซีเพิ่นสิซื้อมันบ่ผู้เยี่ยม
เก้าเจ็ดนะสามเจ็ด
ครับผม
เก้าห้า แปดห้า อ่ะเม็ดเดียวสรุปสุดท้าย
ครับผมเอาเป็นโค้งสุดท้ายพร้อมแล้วบ่นี่ผู้เยี่ยม
ฮะ
โค้งสุดท้ายพร้อมได้บ่
สุดท้าย
โอ้สุดท้ายเน้นๆแล้วบ่นี่
สุดท้ายเม็ดเดียว
ครับผม นี่เอาครับผู้เยี่ยมเพิ่นก็เน้นให้เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องชม เน้นให้พร้อมล่างอย่างเดียว นะครับผม
ตัวนี้เด้อ
ตัวนักที่สุด
อ่าเก้าห้าแปดห้า
ครับผม
ตัวนี้สิมาล่างได้ สรุป แปดห้าเก้าห้า
ครับผม
อ่ะประมาณนี้เนาะ
ครับผมเน้นสองตัวนี่คือเก้าห้ากับแปดห้า
ครับ
อ่ะครับท่านผู้ชมนี่เบิ้งครับ
อืม
เบิ้งกันให้ชัดเจนเลย เอาอย่าลืมแคปหน้าจอไว้พี่น้องนี่ครับ ตัวใหญ่เริ่มเทิมเลยเห็นชัดเจนนะพี่น้องผู้ชม
บ่แปดห้ากับเก้าห้านี่แหละ
โอ้อันนี้ล่างนั่นบ่นี่
ล่างครับ
ที่ที่ปู่เยี่ยมมาแต่ที่จริงมันมันก็ เลขแค่หกคู่ต้นตัวนอนบ่
ครับผม
อันนี้ตัวตัวกลับก็ได้
ตัวกลับมันซื่อๆครับ
เมื่อเป็นได้เป็น ได้เป็นสิบสองคู่
ครับผม
บาดนี้ปู่เยี่ยมเน้นให้ก็คือเหลืออยู่สี่คู่เท่านั้นบ่ปู่เยี่ยม
เอ่อสี่คู่เท่านั้น
สี่คู่นี่ระหว่าง อ่าเก้าเจ็ดสามเจ็ด เก้าห้ากับแปดห้านี่ ตัดลงมาอีก
เหลือแปดห้ากับเก้าห้า
เหลือแปดห้ากับเก้าห้าสองหาง
อืม
แข็งๆด้วยตัวนี้ โอ้ครับผมเอา เอฟ ซี แคปหน้าจอไว้พี่น้องเหลือสองหางแข็งๆคือแปดห้ากับเก้าห้า นะครับเฉพาะล่างอย่างเดียวฮะนะครับผม เอาเลขวิ่งเลขวิ่งของปู่เยี่ยมให้วิ่งห้ากับเจ็ดนะผู้ชม
วิ่งห้ากับเจ็ด
อ่าวิ่ง วิ่งล่างบอกปู่เยี่ยม
ครับวิ่งล่างห้ากับเจ็ด
ครับวิ่งล่าง ห้ากับเจ็ด
อืม
เด่นตัวใดปู่เยี่ยมให้เด่นตัวใด ว่างตัววิ่ง
เด่นห้า
เด่นห้ารถบ่
อ่า
โอ้ฟันมาที่ห้าเลยตัวนี้
อืม
กับฟันมาที่ห้าแข็งๆได้พี่น้องเอา
อืม
นี่ครับผม อย่าลืมแคปหน้าจอไว้เด้อพี่น้องเด้อ
ตัวเดียวเก้าห้าโลด
โอ้ตัวเดียวเก้าหาเลยเน้นที่สุดคือเก้าหาเลยนี่
อ่า
ครับผมโอ้ยเก้าหาเนี่ยที่เก้าหาพี่น้องผู้ชม เอาแคปหน้าจอไว้เอาไปพิจารณาวิเคราะห์กันดีๆพี่น้องผู้ชมปู่เยี่ยมให้เลขล่างมาอ่าโดยเฉพาะที่พี่น้องคือโค้งสุดท้าย
อ่าลอตเตอรี่หยิบมาแล้วนี่
โอ้ในลอตเตอรี่พร้อม
เออหยิบมาแล้วนี่นี่เห็นบ่
เก้าห้านี่
เออสามเก้าห้า
ครับผมสามเก้าห้าสามเป็นหลักร้อยตัวนี้
เออ
โอ้ไปหยิบใส่ก็ได้ฮะนี่คือมัน
ก็ ก็ไปพ่อตัวนี้ก็เอาว่าตัวนี้แหล้วเนาะสามเก้าห้าเนี่ยสี่เจ็ดศูนย์สามเก้าห้า
ครับผม ครับผม
หรือสิไปรางวัลที่หนึ่งก็บ่จัก
ว้าโอ้ดีดี
ถึงรางวัลที่หนึ่งแล้วก็
โอ้ อ่าโทรหากันนี่เด้อ
ฮ่าฮ่าโอ้สิบ่ซ่ากันว่ายังบ่เหรอ
ครับผม ครับผม เอานี่ครับทุกผู้ชมซึ่งปู่เยี่ยมก็ซื้อลอตเตอรี่ไว้พร้อมเก้าห้านี่ครับผมตัวที่เน้นที่ตัวที่มั่นใจมากที่สุด
เออ อืม
นะฮะส่วนนั้นก็เป็นตัวร่อง อันนี้ครับท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้ก็ขอขอบคุณคุณปู่เยี่ยมนะครับผม
คร
ขอบคุณนะครับผม
ับอ่ะพี่ยานะซ้อมเบิ่งนะครับเด้อ
ครับ
เอฟ ซี ก็ได้
ครับผม
แต่ว่าตัวเลขวิ่งนี่บ่หลุดดอกนี่หากับเจ็ดนะ
อืม เลขวิ่งนี่เลขวิ่งนี่จะบ่เคยรู้จักเทีย
บ่เคยหลุดมาถูกต้องแม่นยำตลอด
ครับเขามาตลอด
นะครับน่าเชื่อถือเออ
ครับผม
คือตามสถิตินี่แหละครับนี่นี่เบิ่งเอารถนี่นี่นี่
ครับผมโอ้สี่ทีเนาะเอาให้เบิ่งอีกรอบนึงพี่น้องผู้ชม
เออนี่นี่นี่ สองกับแปดมาเก้าสองนี่
นี่ ครับผม
สี่กับหนึ่งมาหกหนึ่งนี่ สามกับแปดงวดที่แล้วเนี่ยออกห้าสามนี่
บัดนี้มาห้ากับเจ็ดเป็นว่านี่
วันนี้ห้ากับเจ็ดบาทนี่
ครับผม อ่ะนะครับไป
มันที่บ่มาหาเก้าบ่พี่น้อง
ครับผม
เก้าห้าห้าเก้านี่
ครับห้าเก้าเก้าห้าปู่เยี่ยมได้หยิบอ่าลอตเตอรี่ไว้แล้วพี่น้องผู้ชม
เอ อย่าง อย่างตัวร้องมันก็แปดหาเท่าไหร่
ครับผมแมนแมนแมน
อ่า เอามักบ่มักก็อยู่ในใจไผมันเด้อ
ครับ
เอฟซี
อ้าว
พี่น้องเอ้ย
<laughs> มักก็มักอยู่ในใจ
ไปเออเออไปเอาลอตเตอรี่ออกจากแผงกันรถ
อ่า ครับผม ครับนี่อ่ะมา
เออ เห็นแปดหาเอาแปดหาเห็นเก้าหาเอาเก้าหา
ครับผมโอ
เออ้
ครับผม อ่ะขอบคุณขอบคุณปู่เยี่ยมหลายๆครับผม
ผู้เยี่ยมปล่อยเงินหนึ่งแปดหนึ่งสี่เห็นไหม
โอ้
มี เอฟ ซี ไปหยิบลอตเตอรี่เนี่ยได้เก้าแปดหนึ่ง แปดหนึ่งสี่เรียกมันออกแปดหนึ่งเจ็ดเสร็จแล้ว
ครับผม ครับผมโอ้ยแต้มเดียว
เราได้รางวัลข้างเคียงสองใบนะ
ครับผม
เราได้สองใบนะ
โอ้ได้มาข้างเคียง
เออรางวัลข้างเคียง
โอ้โหโชคดี
โชคดีสองใบได้สองแสนเห็นปะ
ครับผม อ่ะงวดงวดนี้อย่าลืมพี่น้อง
อ่าผู้เยี่ยมให้ไว้
เก้าห้า
มันก็ข้างเคียงอาจจะไปได้อีกคือเขา
ครับผม
สามเก้าห้า
ครับผมขอบคุณครับผมขอบคุณมากครับผม
อ่า ครับสวัสดีครับผม
เอาเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้
อืม
ปังๆกันนะครับผมสวัสดีครับ
อ่ะฝากสามเก้าห้าเจ็ดเก้าห้าเนี่ยเด้อ
ครับเจ็ดอ่า
หาสามมาได้มีเจ็ดเก้าห้าเอามาโลด
ครับผมโอ้หา
เออ
ขั้นเก้าหาบ่ได้นี่เอาเจ็ดเก้าหา
เออเจ็ดเก้าห้า
ครับผม
สามเก้าห้าเจ็ดเก้าห้านี่มันเป็นเลขสำคัญเติบ
ครับผมถ้าสามบ่ได้เอาเอาเจ็ด
อืม
ครับผม อ่ะครับขอบคุณครับผมเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับอ่ะโชคดีมีสุขทุกท่านนะครับ
ครับผม